สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องถุงเงินพารวย มื้อนี้ก็ เป็นวันที่สิบสองแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะ ของบ่าวสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีตัวเลขแนวทางของบ่าวสารคามเด้อค่ะ มาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของบ่าวสารคามดูเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ของบ่าวสารคามถุงเงินพารวยเอาลงตั้งแต่เปิดช่อง เพิ่นเข่าเที่ยเดียวเนาะค่ะเนาะแล้วก็ มาหลุดแล้วเนาะค่ะ เข่าเที่ยเดียวแล้วก็มาหลุด แต่ถุงเงินพารวยก็ยังตามพี่บ่าวคือเก่าเนาะค่ะ พี่บ่าวสารคามเด้อค่ะ พี่บ่าวสารคามกับอาจารย์สารคามคนละคนเนาะค่ะเนาะ พี่บ่าวสารคามนี่เป็นตัวเลขแนวทางที่ถุงเงินพารวยเคยเอาลาวพัฒนาและ ตัวเลขฮานอยมาลงเนาะค่ะ หลังจากนั้นถุงเงินพารวยของงดฮานอยสามน้อยกับลาวพัฒนาเนาะค่ะ เพราะว่า ถุงเงินพารวยบ่มีเวลาลงตัวเลขเนาะค่ะ แต่ก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ที่ให้ตัวเลขแนวทางกับถุงเงินพารวยมาลง ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอยกับ อาจารย์ก็ไปเบิ่งของช่องอาจารย์ได้เนาะค่ะเนาะ เลขฮานอยหรือลาวพัฒนาเนาะค่ะ หลังจากนี้ถุงเงินพารวยจะลงแต่ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาลงลาวพัฒนากับฮานอย เมื่อวานนี้ถุงเงินพารวยก็ได้เจอคอมเมนต์เนาะค่ะ เพิ่นคอมเมนต์บอกว่า ไม่ได้เวลาให้ใครหรอกก็เวลาให้ตัวเองนั่นแหละ จริงๆก็เป็นเวลาให้เจ้าของนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ แต่กำหนดของเพิ่นคือ กฎช่อง YouTube นะคะ เพิ่นให้ต้องเว้าให้ได้แปดนาทีขึ้น ถึงจะผ่านเกณฑ์ผ่านช่อง ถุงเงินพารวยก็เลยขออนุญาตเว้านะคะ เพราะว่าถ้าเว้ามันก็ได้เจ้าของเองเนาะค่ะ แต่ ยอดวิวถุงเงินพารวย ยังบ่ทันได้เด้อค่ะ ยังไม่ผ่านชั่วโมงเวลานะคะ ผู้ใดจะเบิ้งแค่ตัวเลขกับเบิ้งได้เลยเนาะค่ะ เพราะว่าถุงเงินพารวยก็ไม่ได้พูดนะคะ ว่าต้องให้บังคับให้ดูนะคะ คือ ทุกคนเข้ามาดูแนวทางแค่ตัวเลข คุณก็แคปหน้าจอแค่ตัวเลขไปได้นะคะ ไม่ว่ากัน แต่ถุงเงินพารวยก็จะเว้าให้มันฮอดแปดนาทีขึ้นนะคะ ตามกฎเกณฑ์ช่อง YouTube ต้องแปดนาทีขึ้นไปนะคะ ถึงจะผ่านเกณฑ์และ ต้องได้ สี่พัน ชั่วโมงนะคะ ถึงจะผ่านเกณฑ์เนาะค่ะ ถุงเงินพารวยยังไม่ถึง ก็เลยเว้าเว้าให้เจ้าของนี่แหละค่ะเนาะเว้าให้เจ้าของเพื่อให้เจ้าของได้ชั่วโมงเวลา เนาะค่ะ เพราะว่าโฆษณาถุงเงินพารวยก็ยังไม่ได้นะคะ แล้วช่อง ชั่วโมงก็ไม่ได้ แต่ก็อยากมาเว้าตัวเลขแนวทางให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ เอาค่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของบ่าวสารคาม งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกา สองห้าหกเจ็ด บนล่างวิ่งเจ็ด กับเก้าเด้อค่ะ บนล่างเพื่อนให้เจ็ดกับเก้าเนาะค่ะเนาะใครชอบตัวไหนก็จัดได้นะคะ เพื่อนให้เจ็ดกับเก้าเด่นนะคะ เด่นที่เจ็ดกับเก้า เพื่อนจับคู่ให้เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เพื่อนให้ตัวกันมานำเนาะค่ะเนาะ ตัวกันให้ที่เจ็ดสี่และเก้าสี่ ตัวเลขแนวทางของบ่าวสารคามส่วนมากเพิ่นจะเป็นตัวเน้นเนาะค่ะ ส่วนมากจะเป็นตัวเน้นเพิ่นเน้นเนาะค่ะ เน้นให้นะคะ เลขทั้งหมดมีหกคู่ เน้นให้ที่เก้าสาม เก้าห้า เจ็ดห้า เน้นสามคู่นะคะ เน้นให้ที่สามคู่นะคะ มีเก้าสาม เก้าห้า และเจ็ดห้า ถ้าหกคู่นี้ไม่ทำงาน มันจะวิ่งมาโตกันทันทีเนาะค่ะเนาะ ที่เจ็ดสี่และเก้าสี่นะคะ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ชอบส่วนโตเด้อค่ะ อาจารย์ชอบส่วนตัวคือเก้าสาม เก้าห้า เจ็ดห้า งบน้อยทุนน้อยจัดตัวเน้นได้นะคะ งบน้อยทุนน้อยจัดตัวเน้นได้ ไปได้ทั้งบนล่างนะคะ ไปได้ทั้งบนล่างนะคะ อาจารย์มีหลักร้อยให้พร้อมเนาะค่ะ หลักร้อยอาจารย์ให้ที่ หก เจ็ด แปด เก้า งวดที่ผ่านมาอาจารย์หลุดเด้อค่ะ งวดที่ผ่านมาอาจารย์หลุดนะคะ อาจารย์ให้หลักร้อยหก เจ็ด แปด เก้า สามตัวอาจารย์จับให้ที่ หลักร้อยอาจารย์เอาหกและเจ็ด และแปดนะคะ อาอาจารย์บอกว่าหลักร้อยอาจารย์เอามาลงให้แค่หก เจ็ด แปดนะคะ แต่อาจารย์เอาหมดคือเก้าด้วย แต่อาจารย์ลงให้แค่ตัวเน้นนะคะ หลักร้อยนะคะ มีเก้า มีหก เก้าสาม หก เก้าห้า หก เจ็ดห้า เพื่อนเอาหลักร้อยไปใส่ตัวเน้นของเพื่อนเนาะค่ะ และหลักร้อยหลักเจ็ดนะคะ เอาไปใส่อะไร เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า และ เจ็ดเจ็ดห้า หลักร้อยแปดเป็นแปดเก้าสามแปดเก้าห้าและแปดเจ็ดห้า เป็นหลักร้อยเด้อค่ะหลักร้อยนะคะ มาจับใส่นะคะแต่ว่าอาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาเบิร์ดเลยเด้อค่ะ เพิ่นกระจัดแค่ตัวเน้นมาให้คือหลักร้อยหกเจ็ดแปดแต่อาจารย์มีหลักร้อยเลขเก้าด้วยใครไม่ชอบที่อาจารย์จับให้ก็จับเองได้นะคะเอาค่ะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ โอ้ เอาแล้วกล้องมืด แคปหน้าจอได้เลยค่ะของอาจารย์บ่าวสารคาม แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ อ่ะ กลับด้วยนะคะกลับด้วยเด้อ กลับด้วยนะคะกลับด้วยบนล่างผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยจัดตัวเน้นไปเนาะค่ะเนาะ งบน้อยทุนน้อยจัดตัวเน้นไปนะคะเน้นที่เก้าสาม เก้าห้า เจ็ดห้า สามตัวก็เน้นที่เก้าสามนะคะเน้นอ่าเน้นที่หกเก้าสาม หกเก้าห้า เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า แล้วก็แปดเก้าสาม คือตัวเน้นเนอะค่ะคือตัวเน้นนะคะงบน้อยทุนน้อยจัดตัวเน้นได้เลย กลับด้วยนะคะกลับด้วยเนาะ เห็นตัวเลขแนวทางเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเห็นตัวเลขแนวทางเรียบร้อยแล้ว เอาค่ะหลังจากเห็นตัวเลขแนวทางของ อาจารย์บ่าวสารคามไปแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ผู้ใดมากก็จัดได้เนาะค่ะเนาะใครชอบก็จัดนะคะใครไม่ชอบผ่านได้ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง ตัวเลขแนวทางของบ่าวสารคามเนาะค่ะถ้าสมัยก่อนเอาเอาเว้าเรื่องเท่าความคือสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ เมื่อสองสามปีที่แล้วบอกเลยว่าอาจารย์นี่สุดยอดเนาะค่ะสิบงวดแตกมาแล้วนะคะและแตกที่ตัวเน้นทุกครั้ง ถุงเงินพารวยตอนนั้นยังบ่ทันได้เพจช่อง ยังไม่ทันทำช่องนะคะแต่ว่าติดตามอาจารย์ บ่าวสารคามมาตลอดในช่องพหัส สมัยนั้นจะอยู่ในช่องพหัสนะคะ ถุงเงินพารวยจะเบิ้งตลอดเนาะค่ะหลังจากนั้นอาจารย์มาทำช่องเองนะคะบ่าวสารคามมาทำช่องเอง ตัวเลขท่านเริ่มหลุดนะคะเข้าบ้างหลุดบ้างเข้าล่างเข้าบ้างหลุดบ้าง แต่สมัยนั้นเข้าตัวเน้นทุกครั้งนะคะทุกคนจะรู้เลยถ้าบอกว่า บ่าวสารคามนะคะเนาะ เป็นตัวเลขแนวทางของบ่าวสารคามเนาะค่ะมักจัดขัดพานเนาะค่ะเนาะ บ่มีผู้ใดหู้เนาะค่ะตัวเลขอาจารย์ก็อยากให้มีเข้านะคะแต่มันก็ไม่เข้าหลังๆมาตัวเลขแกไม่ค่อยเข้าเด้อค่ะ หลังมาตัวเลขแกหลุดแต่ งวดนี้อาจารย์บอกว่าคัดเน้นและไม่น่าจะพลาดนะคะอาจารย์บอกคัดเน้นเน้นไม่น่าพลาดงวดนี้นะคะมีลุ้นนะคะ อาจารย์บอกว่ามีลุ้นเนาะค่ะแต่ตัวเด่นอาจารย์เข้าบ่อยนะคะเพิ่นให้เด่นเก้ากับเจ็ดนะคะเพิ่นเด่นเก้ากับเจ็ดเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักตัวที่เพิ่นเน้นให้เก้าสามเก้าห้าเจ็ดห้าก็ไปเอาตัวเน้นตัวไม่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ตัวกันก็อย่าทิ้งนะคะ ตัวกันก็จะทิ้ง เพราะว่าอาจารย์บอกว่าถ้าหกคู่ไม่ทำงานจะวิ่งมาตัวกันทันทีนะคะ จะวิ่งมาตัวกัน เลขสามตัวอาจารย์จับให้เคยได้กับอาจารย์เนาะค่ะถุงเงินพารวยเคยได้กับอาจารย์นะคะ โต๊ดก็มาหลายครั้งนะคะ หลังจากเอาอาจารย์มาลงในช่องอาจารย์รูดบอยเนาะค่ะ แต่เลขฮานอยใครอยากไปดูกับอาจารย์ไปดูได้เลยเด้อค่ะ เด้อฮานอยอาจารย์แม่นมากนะคะ แต่ถุงเงินพารวยบ่ได้ลงเนาะค่ะเนาะบ่มีเวลาลง เพราะว่าถุงเงินพารวยเฮ็ดงานหลายอย่างเนาะค่ะ แต่ถุงเงินพารวยก็อยากผ่านช่อง YouTube แต่ก็ยังไม่ผ่านเด้อค่ะ ขอเว้าให้มันได้เนาะค่ะเนาะก็เว้าให้ตัวเจ้าของนี่แหละเนาะค่ะเว้าให้ตัวเจ้าของให้มันได้ชั่วโมงเวลานี่แหละ ผู้ใดจะแคปเบิ้งได้ตัวเลขก็แคปได้เนาะค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความบันเทิงชอบก็จัดเลยนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะจบคลิปนี้ถุงเงินพารวยก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องถุงเงินพารวยนะคะ ผู้ใดสอบบ่ได้สอบบ่ผ่านปลดล็อกให้ได้ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะเหลืออีกแค่สามงวดเองเนาะค่ะเนาะก็จะสิ้นปีแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี สอบได้สอบผ่านเนาะค่ะ ถูกหวยรวยไปด้วยกันในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะ สวัสดีค่ะ